สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับทางททบ ห้า นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับ My New ไอ ดี Isuzu D-Max นะครับ และด้านหลังของผมนี่นะครับ ก็คือหนึ่งใน My ไอ ดี Isuzu D-Max ครับ นั่นก็คือ Isuzu X Series นะครับ ขวัญใจวัยรุ่นและก็วัยมันนะครับ ที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นของตัวเองนะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับสำหรับ My New ไอ ดี Isuzu D-MAX X Series คันนี้นะครับที่เรานำมาทดสอบกันนะครับ ก็เป็นใน ซีรีส์นะครับ มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ดี ดี ไอ กำลังแรงม้าแหละครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีให้เลือกนะครับสำหรับระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ซึ่งก็ด้านหลังของผมนี้นะครับเป็นในรุ่น Highlander นะฮะ สี่ ประตูนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Lifttronic นะครับ ซึ่งก็จะมีในรุ่นเกียร์ออโต้แล้วก็ในรุ่น Highlander รุ่นท็อปรุ่นนี้นะครับ My New ไอ ดี Isuzu D-MAX X Series คันนี้นะฮะสำหรับหลายๆท่านที่มองมองอยู่ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นรุ่น Speed สอง รุ่นนะครับ ก็คือตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ Highlander สาม รุ่นด้วยกันนะครับ